นี่ครับผม นี่ครับผม เจ้านีโอกับเจ้ายิบมันนะครับ เจ้าไอ้นีโออยู่ซ้ายมือยิบมันอยู่ขวามือ นี่ครับสีโทนออกแดงๆกับสีโทนออกม่นๆนะครับ เทียบคู่ สวัสดีครับกราบสวัสดีอาจารย์เซียนนกเขาใหญ่ทุกท่านทุกผู้ทุกคนนะครับผม วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับนกเขาใหญ่เดอะมูฟวี่นะครับผม วันนี้สิมาอัปเดตเบื้องนกในค่ายครับผมมาหลายวันไหนพูด ยาวไปฮอดพุ่นครับผมโอ้ยพุ่น สุดห้องเซาเลยพุ่นจากห้อง1 2 3 4 5 6 7ห้องพุ่นครับหอยเพียบ นกยังมีเก่าครับผม ทั้งน้ำเข้ามาใหม่ ถึงนก ฝึกต่อนะครับผมทั้งนกต่อนี่ครับ นี่ส่วนหนึ่งอยู่ในนี่คือนกแบบ ฝึกแล้วนะครับนี่หมองฝึกโน่นอาจารย์แจ้งคนต้อยมองอยู่คนครับผม นั่นแนวฝึกเชือกดึงขึ้นฝึกใส่พะเนียดบางตัวก็ติดเฉลยครับบางตัวก็ บ่ติดแน่ขึ้นซ้อมฟังเสียงครับผมนี่ครับแล้วมาไล่เบิ่งทีละตัว นกนี่กับผมก็ย้ายมาจากไอ้ น้ำอาจารย์นกเครื่องหนึ่งนะครับผมก็เป็นนกผมในเครื่องหนึ่งนกอาจารย์ในเครื่องหนึ่ง นี่ครับผม อันนี้เจ้า ลูกผสมนะครับนี่ เรียนดีอยู่นี่ อันนี้ก็ลูกผสม นี่ครับพระเอกผม นี่ครับผม เจ้าเยี่ยมมันนะครับนี่ออกล่าเฉลยได้4ตัวแล้วครับ เดี๋ยวมาอยู่ลำผมนี่ นี่ครับนกมาแต่อุทัยนะครับตัวนี้ครับผม อันนั้นนกมาแต่นาเกลือครับผม อันนี้นกลูก ผมจับมาได้แล้วผมเอามาเลี้ยง เดี๋ยวนี้ลูก ธรรมดาเชื่องเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ลูก อันนี้ก็ นกเฉลยนะครับผมขึ้นแล้วครับแต่ว่าผมย้ายกรงไม้ซื่อดินหักไหลผมได้ถอนขนไว้ นี่ครับผม อันนี้นกต่ออาจารย์แจ้น อยู่นี่ส่วนหลายนกต่อ สีหลายเลยครับ อาจารย์แจ้นนกต่อตัวไหนได้เนี่ยอาจารย์แจ้น อันนี้นกลูกไล่อยู่ในสวนนี่ครับนี่ครับมันมาเหยียบพะเนี่ยก็เลย เอามาขัดไปจริงอันนี้ริ้วตันครับนี่ ริ้วตันป่าแท้ครับมาแต่ขอนแก่นดินนี่ แต่ว่าเป็นนกดอกผมมีไว้ นี่ครับริ้วตัน โอ้ยดินเหรอ นิวตันมาแต่ขอนแก่น น้ำที่อ้ายครับผม เป็นนกเล่นนี่ นี่เฉลยมัน ครับผมนี่เฉลยหรอกนี่ อันนี้นกมือปืน กำลังกกไข่อยู่ครับ อันนี้นกต่ออาจารย์แจ้นหรอกนี่อาจารย์แจ้นตัวนี้ไม้ใส่เนี่ย
มาแต่ไทย
มาเต้าไทยดิครับนี่
ลูกผสม
ลูกผสมติเสียงใหญ่ติมันนั่น นี่ครับอาจารย์แจ้นเราเห็นเนี่ยโอ้ลม นี่ครับอาจารย์แจ้นสวัสดีครับอาจารย์แจ้น
ครับผม
นี่ครับอาจารย์แจ้นเห็นได้ยังไงนี่
สอยม่วงครับสอยม่วง
<laughs>
ม่วงก็หลายหลาย
นกกระลายตีใส่นกอาจารย์แจ้นมีตัวอะไรเนี่ยอยู่ในนี่
นกก็หลาย นี่แม่นเบิดนี่
แถบนี้เนาะนี่ของอาจารย์แจ้นนี่
แจ้ง ตัวก็มีนก
นกตัวอีกตัวนกตัว
ซ้ำก็มี อันนกตัว
นี่นกตัวเนาะ
สมเสียงใหญ่
นี่เสียงใหญ่ดีเด้ตัวนี้นี่เสียงใหญ่ครับ นี่เสียงใหญ่ นี่ นกเสียงใหญ่
ครับผม
โอ้จะเห็นบ่บุ
ไม่เห็นดอก
มันเริ่มเป็นมืดๆม่วงๆเลยบุ
ตัวนั้นกับนกตัวนั่นแค่ ท่านขึ้นบันได
นี่นกต่อเนาะ
อันนี้ตัวนกแอบ
นี่ติ
ใครใต้พวกนี้ขันแล้วตัวนี้
ขึ้นนอนว่าตัวนี้
แม่นใต้พวกนี้ขันก็โก้พูด นี่อยู่แต่แห่งใต้พวกนี้ขัน
มันดิ้นเนาะแต่วางขึ้นพะเนียดเนาะ
เกี่ยวอยู่แต่ใต้พวกนี้ขัน
นี่หมองซ้อมเนาะอาจารย์แจ้นเนาะนี่ ทั้งต้นไม้นี่
บักม่วง นี่มันซ่อม
นี่หมองซ้อมนก ดึงเสียกซักขึ้นเลยวะ
ซักขึ้น
<laughs> ขันทุกตัวมั้ย
ขันทุกตัวขันทุกตัว
ขันทุกตัวครับผม
ครับผม
นี่ อันนี้ก็ใส่มาแต่อุทัยจากตัวเนี่ยมันนั่น
เมื่อมาเท่าได้ สองตัว
อยู่ใส่อยู่ข้างในติ
นี่ตัวนึง
เฮ้ย
นี่กรงเล็ก
นี่ติ
อันนี้นกซ้ำมันดอก มันดึงว่าขึ้นว่าขันว่าท่าน
ติแล้วเอาขึ้นลงไป
ขึ้นมันแล้วมันขันอยู่
นี่ครับ
ลงมาขึ้นหลายมือหลาย
ประมาณ
ตัวนึงอยู่ข้างในสินกตัวอยู่ข้างในหลาย
นี่ก็เรียนดีด้วยนี่
นี่ก็ดี
นกหลายเลยครับในนี่
หลาย
มีดน้ำไหลปึ๊บกล้องมัวน้ำนั่นมาหาอาจารย์แจ้นน้ำไหล
มาเลยครับมาเลย
มาเบิ่งเลยนกครับอยู่นี่เลยนี่ อยู่นี่ส่วนหนึ่งเลยนี่อยู่ข้างในนี่ บ่เกี่ยวกับข้างนอกเลยครับ อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งโอ้เราต่อยหัวอ่ะเอาลงมา เอาลงมาเบิ่งเลย เดี๋ยวเบิ่งนกเพิ่นต่อยหัวก่อน อันนี้นกผมอันนี้นกอาจารย์แล้วนี่ นกอาจารย์วิชาญว่าตัวนี้นกอาจารย์วิชาญว่าเนี่ยอาจารย์ นี่ครับส่วนหลายเป็นนก ขึ้นพะเนียดเบอร์โตแล้วครับอยู่ในนี่ นี่ก็ขึ้นพะเนียดแล้วครับ ตัวนี้มาแต่ นี่ก็สนามชัย นี่ครับผม งามแต่ละตัวครับที่คัดมาแต่งามผ่านทุกตัวแล้ว นี่เป็นมือปืนกำลัง ฝากอยู่ครับ มันอยู่เฟืองหอยในผม นกยังไหลก็แล้วครับเด้อยังมีนกอยู่ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาเบิ่งได้เลย นี่ครับแต่ละตัว ไล่ให้เบิ่งเลย นกเพียบ นี่นกผมบอกกันนี่มาแต่ใหญ่มาแต่น้ำอาจารย์นุ เป็นหูโตแล้วครับอยู่นี่เป็นต้อหูโต อายุได้หูโตครับขึ้นลงแล้ว ขึ้นพะเนียดขึ้นสาวเบิดทุกอย่างแล้ว นี่ครับมีแต่นกต่อครับอยู่ในนี่ มาเบิ้งเลยครับผม นี่ส่วนหนึ่งเลยนี่อยู่ในนี่ เทียบคู่นี่ไม่มีพลาดครับคู่หูโต เด่นหูโตว่าอาจารย์
ทุกตัวเดี๋ยวทุกตัว
เด่นทุกตัว ไม่สาวมันเฮ็ดได้หลายประโยชน์เลยเนาะ
ประโยชน์อยู่
อันนี้เฮ็ดยัง
ต้อยม่วงก็ได้
อันนี้ <laughs> ได้โอ้มองหน่อยใหญ่ป้าดวง
เอาไปเอา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมอง ป้าที่โท เรียกเอามาครับพี่น้องมาในสวนนี่แล้วนี่ สตูดิโอเลยมองนี่มองฝึกนกนี่เสียกดึงฝึกนก เอานกหอยใส่นี่ แล้วก็ดึงขึ้นเลย
เอาไปว่องเลย
เอามาเลยนี่ครับแล้วก็ดึงซากขึ้นเลย เอากรงหอยก็ได้เอาพะเนียดนี่พะเนียดเก้าก็มี ขึ้นใส่เลย
ฮะ
สร้างซ่อมก็มีได้นี่ นี่ครับผม
แฟนกำลังจะเพิ่มมา
อันนี้นกผมหรอกนี่ เทียบคูเลยนี่ ใส่กันคูกะกะเลยครับ พุ่นกงเพาะอยู่พุ่นไปเบิ่งกงเพาะ กระสิบ ลองเพาะเบิ่งเห็นว่า ก็เป็นสวนนะครับสตูดิโอที่ผมเฮ็ดไว้ตะกี้ นี่ครับเป็นห้องเช่าเขาเจ้าของเฒ่าแก่ อาจารย์แก่นนะมันใหญ่นี้ก็เลย นี่ครับ นี่กำลังผสมอยู่ในนี่ครับ นะครับ กำลังแมบไข่อยู่นะ นี่ครับสมกับเฮ็ดไว้ ลองเห็นคือกระเจ้าน่ะจะได้บ่บุได้ผลบ่บุ เดี๋ยวสิลองเอามาคุยเบิ่งครับเอามาเทียบคู่เบิ่งจะคู่ดู เด่นบ่ นี่ครับ แต่ว่ามีพลาดแล้วนกนี่ คู่โตพร้อมใส่คู่โต นี่ครับผม ตัวแรกกรงนั้น ก็เป็นต่อแล้วขึ้นพะเนี่ยนี่ก็ต่อจับเสือได้เบิดเลยครับ นี่แต่ว่านี่ลองอันนี้ท่านขึ้น แล้วเราจับพะเนี่ยนี่แต่ว่าขึ้นแล้วเด่นแล้วคู่แล้ว นี่ก็เด่นแล้วคู่แล้วแต่ว่าท่านเคยขึ้นพะเนียด อันนี้ขึ้นพะเนียดแล้ว นี่ลูกนกยุตันสุดนี่เป็นของอาจารย์แจ้นครับไปน้ำคุณไปหอดผม เคยขึ้นพะเนียดเบิดคู่ตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ขึ้นพะเนียดร้องเบิดคู่ตัวแล้ว
ก็นกแอบเบิด
มีต้นแอบเบิดมาครับพร้อม
แต่นกต่อก็มีอยู่ดอกสองสามตัวนี่แกมอยู่นี่
ครับผม ต่อก็มี
ต่อก็มีนกแอบอะไร
อีกส่วนหนึ่งอยู่พุ่น
มันข้างในผม
ครับผมตัวฮักเอาหอยไว้หัว <laughs> หอยไว้ทั้งหิ้ง
ตัวแจ๋วๆอยู่ทั้งหัวพุ่น
แม่นครับผม ตัวที่ว่าเจ๋วๆนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยนี่ส่วนหนึ่งของนกเนาะอาจารย์เนาะ
นี่ส่วนหนึ่งนี่นกแอบ
อันนี้นกแอบเดี๋ยวมาแรงว่างสิไปเอาไม้เบิ้งนกที่ว่า
ครับผมครับผม
เด่นเจ๋วๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับผม นั่นอันอาจารย์แจ้นนี่เบอร์โทรก็เจ้าโทรหาได้บ่นี่
มีครับผม
เอาเบอร์บอกเบอร์โทรพี่น้องคนดู
086ครับผม
086
085ครับ
085
0605ครับผม
ครับผมอาจารย์แก่นนะครับอาจารย์แก่นบางนาเดอะมูฟวี่นะครับเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวขอเบิ้งนกไปข้าวอาจารย์
เบิ่งเลยครับผม
ครับผมเอาอาจารย์ต้อยม่วงไปต่อ
เบิ่ง
เดี๋ยววันนี้ว่างๆค่อยเอานกที่ว่าเด็ดๆออกมาเบิ้งอันนี้ส่วนหนึ่งครับผม นี่ส่วนหนึ่งของนก เดี๋ยวผมเสียออกมาเทียบคู่เบิ้งจะคู่นั่น แต่ว่าอยู่นี่รับประกันได้เลยว่าเรียนทุกตัว นกป้าก็มีป้าคือป้านะครับผสมก็คือผสมไม่ต้อง ตัวต้มกันเลยบอกกันตรงๆไปเลยครับผม ป้าส่วนได้มาแต่ทั้ง อุทัย ทั้งสารคามเนี่ยครับ ทั้งพนมสารคามไป แปดดิ้ว ขยายม่วงป้าที่ทัว นี่แม่บ้านจานแจ้นเจียวม่วง ตำ ใส่ แม่งันจักจัน เดี๋ยวลองมาเทียบบ้างครับจากตัวครับ นี่ครับผม นี่ครับผม เจ้านี้โอกับเจ้ายิบมันนะครับ เจ้าไอ้ นี้โออยู่ซ้ายมือยิบมันอยู่ขวามือ นี่ครับสีโทนออกแดงๆกับสีโทนออกมันๆนะครับ นี่ครับ เทียบคู่ นี่ครับคู่หนึ่ง นี่ครับ นี่ครับแน่นอนครับเบิ้งเจ้านี่เบิ้งเจ้า เบิ้งเจ้านี่เดี๋ยวผมให้เสียงมัน ขนบ่มีหรอกขนแตกขนมูลแต่ว่างเรียนดีทนายนี่ ถึงเหี้ยถึงฟูสับเขียเขาใส่มั่วไปเลยนี่ เห็นไหมครับขนบ่มีเลยนั่น ขนหางขนปีกก็ไม่ต้องจับทอนไปหรอกนี่ นี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม ผมจับถอนขนปีกเห็นนะมีเสียงครับ เบิ้งตัวผู้เป็นนกจะเม็ดตัว ขนาดขนบ่มีเลยนี่ เบิ่งใกล้ๆครับ มันเขาขันขันยังดูคนเบิ่ง เบิ่งขนคอขนปีกขนหางดู คือนกว่า <laughs> ได้วางเด่นอย่างเดียวครับเพิ่นนี่ ครับผมแล้วเบิ่งฟูต่อไป นี่ครับลูกนกครับผมนี่ นี่ลูกนกเลยนี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ อันนี้เป็นลูกนกที่ผมเก็บมาเลยนี่ นี่ครับ อายุได้แล้วเลยนี่เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ลูกนกครับผม เหยียบพะเนียด อายุได้ขวบแล้วผม ขวบกว่าๆแล้วครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับผม ที่ออกตีเขาย่างเดียวเลยพุ่นพุ่นพุ่น เคยได้พะเนียดมาแล้วสองเทียครับ เอาอยู่ ขันดีอยู่ครับนี่ครับโอ้ยนี่เห็นว่าอาจารย์แจ้งในมือ เนี่ยลูกนก นี่ละตัวว่า
แม่นตัวนี้บอกที่ว่าอาจารย์นุว่า
ฮะ
แม่นบ่
ตัวนี้ละ
เอามาแต่อาจารย์นุบ่
เออแม่นเอากลับมา ว่าเอาไปเลี้ยงไปมันเด่นแล้วท่านว่านี่ครับโอ้แน่นอนงามตัวนี้งามงามอีหลีเนาะ หุ่นได้เลยว่ะ นี่หุ่นหัวปีของแท้ คู่เขากอกๆเลยไหมบ่ยอมเลยพุ่น พุ่น
เอาอีกดิ
เอาอีกเด้อพวน พวน บ่มีย่านเด้ นี่ครับ นกเก็บมาเองใจรัก เลี้ยงเองฝึกเองเนาะอาจารย์แจ้นเนาะ นี่ครับผมนี่ได้หน่อยเด้นี่ ยังแค่ขนคอท่านเต็มผลได้มาเหยียบพะเนียด พ่อกับแม่เสียงใหญ่ในตอนแรกเนาะ พ่อกับแม่เอาไปให้แม่หรือพ่อให้เราไปให้อาจารย์เนาะ ลูกเหยียบก้อนแล้วถูกพ่อค่อยมาเหยียบอีกเทียนึง ครับผม นี่นะครับผม อาชีพขับรถบ่ค่อยมีเวลา ได้ออกต่อก็มีแต่เลี้ยงไปครับค่ำๆมาก็ออกหยุดมือนึงก็เลยไปใช่ไหมครับ นี่คือ พระเจ้าผู้มีเวลาเหตุงานเขากาเขาอย่างนี้พอได้ออกต่อครับ นี่ครับแบ่งไว้เลยแล้วแบ่งไว้เด่นได้ครับผม อยากได้มาแบ่งไปเด่นได้เลยครับราคาบ่สูงครับค่ายเดอะมูฟวี่ มาได้เลยครับอยู่บางนาตราดนะครับผมอาจารย์วิชาญอาจารย์แจ้น อาจารย์นรพงศ์อาจารย์นุ อาจารย์เทพนะครับทีมงานเราอยู่นี่เบิด นะครับ ลูกอยู่นำอาจารย์นุก็หลายครับผม ผู้ใดอยู่ใกล้สวนสมุทรปราการบางฉลงก็แวะเข้าไปหาอาจารย์นุเลยนะครับผม อยู่สนามกอล์ฟกิจวัลเล่นะครับผม บางฉลงครับผม ผู้ใดกระเจ้าอาจารย์ท่านใดก็ใกล้ทางนี้ก็แวะมาทางนี้ครับ บางนา นะครับ บางนาสำโรงนี่มาทางนี้ครับผม แวะเข้ามาคุยกันได้ครับบ่ซื้อบ่ว่าเข้ามาหาความรู้ศึกษาหามวลๆกันครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับผม ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอบคุณครับ